พี เอ็น เค สุขภาพดี มีรายได้ รวยรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ เฮ้
สู้ไม่ค่อยไหว ลูกแบกหัวใจ มาพร้อมร่างกายที่ป่วยลา มาด้วยใจหวัง เหนื่อยจากงานยังทนอยู่ไหว เหนื่อยหัวใจยังทนได้อยู่เหนื่อยร่างกายสิยังไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นหรือตาย ได้ข่าวได้คราวมา ใครมาที่นี่แล้วสุขใจ ขอพรสิ่งใดๆได้ดังใจหวัง ก้าวเท้าลงมา ก็เกิดศรัทธาในหัวใจ บ้านเพชรนาคายิ่งใหญ่ ล้น บุญ กราบไหว้บูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาขอบารมี พระพิฆเนศช่วยลูกที ขอความสำเร็จ ดังใจ พระโพธิสัตว์กวนอิม พระแม่ธรณี ขอพรสิ่งดีๆได้ดังใจหวัง ปู่ช่วยเมตตาปัดเป่าสักคราขอพรวาจาเรื่องร้ายอย่าพานขอให้พ้นภัยทุกอย่างที่ลูกทำศรัทธาแม่ย่ามาจากหัวใจ กรรมดีกรรมใดที่ลูกได้ทำขอผลกรรมดีนั้น ช่วยลูกมีชัย ด้วยมิตรหน่วยทรัพย์ด้วยบุญที่พีเอ็น
เพชรนาคารุ่นที่ห้า ประสบความสำเร็จออกไปทำงานก็ขอให้สายงานหลั่งไหล พูดอะไรก็ขอให้มีแต่คนเชื่อถือ
พระโพธิสัตว์กวนอิม พระแม่ธรณี ขอพรสิ่งดีๆได้ดังใจหวัง ปัดเป่าคาถา วาจา
ในนามตัวแทนของพี่น้อง พี เอ็น เค และบริษัท พี เอ็น เค เราเป็นพี่น้องกัน วันนี้พวกเราร่วมกันจัดวันเกิดให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับ
ขอผลกรรมดีนั้น
พี เอ็นเค กันทุกคน
ช่วยให้ลูกมีชัย รวยมิตรรวยทรัพย์รวยบุญที่ พี เอ็น เค